สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ เช้านี้นะครับ ก็ได้ข้าวเหนียวกับไก่ ไก่ทอดเนาะครับ น่องไก่ทอด แล้วก็กึ๋นมันกับตับมันนะครับ นะครับ 40 บาทครับ นี่ 40 บาท รวมทั้งข้าวเหนียวนำครับ สองห่อ 40 บาทครับ เอา บ่เว้าหลายนะครับ กินก่อน ก่อนลงทำงานนะครับ เพิ่นบ่มีหยังหลายครับ เพิ่นซื้อมา เอ้ย ซื้อเพิ่นมา เพิ่นก็ให้แค่น้ำจิ้มเนาะครับ เนี่ย จิ้มก็มีพริกน้ำปลานะครับ พอได้จ้ำเนาะครับ เอา คนใช้แรงงานคือเฮากับ เอากับเวลาด่วนๆ เนาะครับ นี่แหละครับ ข้าวเหนียวสองห่อ กับไก่น่องหนึ่งกับกึ๋นมันครับ 40 บาทรวมเบิดครับ มา นำเลยครับ เดี๋ยวเฮาลุยงาน ตอนนี้ 7 โมงครึ่งครับ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวพร้อมกัน จั่งค่อยลงเฮ็ดงาน กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ ครับ มากินอยู่ที่ทำงานหม่องเก่าครับ เพิ่นทอดฮ้อนๆ ก็แซ่บอยู่ครับนี่ ครับ ข้าวเหนียวห่อละ 5 บาท แต่ผู้ใดเพิ่นกินจุๆ ก็ประมาณสองคำนะครับ แบ่งกัน แต่นี่ผมก็กินจนชินแล้วครับ กินแบบเรียบง่ายนะครับ อันนี้คือแป้งมันครับ แป้งมันนอนนี่เนาะ ครับ แป้งมันแม่นบ่ บ่กินครับ แซ่บอยู่เด้พี่น้อง ได้หยังน้อกินพี่น้องเอ้ย เช้านี่ เห็นปะ แซ่บอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เดี๋ยวสองตอนพี่น้อง เอาไว้ให้น้องหมา เพิ่นมาถ่าอยู่หน้าที่ทำงานครับ เพิ่นสองชิ้นครับ ครับ แบ่งเพิ่นกินนำ บางมื้อก็สิได้ซื้อพวกปีกไก่หรือว่าลูกชิ้นไม้หนึ่งจั่งซี้ครับ มาฝากเพิ่นนำเนี่ย มาฝากเพิ่นนำ น้องหมา ลางมื้อก็บ่ได้ให้นะครับ เอาครับ สำหรับมื้อนี้ก็ไก่ทอดกับตับไก่แหละ น่องมันกับตับมันครับ กับข้าวเหนียวอีกสองห่อนะครับ กับอิ่มครับ สำหรับคาบหนึ่ง 40 บาทนะครับ ก็จ้ำแจ่ว กินแบบบ้านๆ กินแบบทำงานดีๆ ครับ บ่แม่นว่าผมมาเฮ็ดให้เบิ่งคือกินเป็นแต่ไอ้นี่แท้ เพราะว่าจั่งซี้ล่ะครับ ก็คือผมกิน ผมใช้ชีวิตแบบนี้นะครับ ใช้ชีวิตแบบนี้อีหลีครับ มีหยังก็ซื้อมากิน กิน กินส่ำนี้ครับ บัดยามกินหลายผมก็กินหลายอยู่ แต่ว่าบัดยามเวลาเร่งด่วนผมก็กินแบบนี้ครับ ก็กินแบบบ้านๆ กินแบบด่วนๆ คือพี่น้องทั่วที่เพิ่น คนทำงานน่ะ ฟ้าวกิน ฟ้าวเข้าทำงานจั่งซี้นะครับ ก็กินแบบนั้นนะครับ แต่ว่าก็ จักสิว่าจั่งใด กับฟ้าวกินฟ้าวเข้าทำงานนะครับ <laughs> เอา สำหรับมื้อนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะครับ ยามมื้อเช้าก็อากาศเย็นแน่นะครับ อากาศหนาวๆ สายมาก็สิฮ้อน ก็ดูแลสุขภาพกันนี่เด้อพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ อากาศมันมื้อยามมื้อเช้าหนาว ตอนเที่ยงมาก็ฮ้อน ก็ดูแลสุขภาพ ให้รักษาสุขภาพ ความเจ็บได้ ความไข้อย่าสิให้มี ขอให้เจ้าโชคดีสู่คู่สู่คนนะครับ เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ สำหรับมื้อนี้ก็เพียงสวัสดีครับ